ทำอย่างหนึ่งเพื่อละอวิชชาในยะที่หนึ่งพิกุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทำอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อพิกุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นมีอยู่หรือไม่หนอภพิกุเมื่อพิกุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักสุโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้ วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักสุวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักสสุสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจากสุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตะโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้ วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเม <variance> ื่อพิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป,ป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเม <itung> <ilos oph Is lifting> ื่อพิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งคานะโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้ วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งคานวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งคานสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขคมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะคานสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้ วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย a, อ่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายะโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้ วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโผฏฐพะทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมณะโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้ วิชาย่อมเกิดข <it> ึ้นเมื่อพิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งทำทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นเมื่อพิกขุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้นพิกขุเมื่อพิกขุรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แลย่อมละอวิชาได้ วิชาย่อมเกิดขึ้น